มีเงินเดือนสสในสภาเป็นสสเงินเดือนแสนกว่า ไปงานศพเสือกลักแกงกลับบ้านอีกเอาไปให้เมียแดกขนาดพวงหรีดแม่งเอาไปเวียนเทียนอีก ไม่ได้ให้เกียรติศพเขาเลย ศพแล้วศพเล่าเอาหลีดพวงเดียว เอาพวงหรีดไปวางเสร็จหยิบพวงหรีดกลับบ้านค่ะต้องเข้าใจนะว่าการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยกระแสอะไรก็ตามแต่ ด้วยความอยู่นานของพลเอกประยุทธ์ก็เลยทำให้คนเบื่อ มันก็เลยทำให้พรรคร่วมรัฐบาลที่ร่วมอยู่เนี่ยโดนเบื่อไปหมดเลย คนก็เลยแห่ไปเลือกใส่รองเท้าแตะคีบขนาดดารา สวยๆที่หาผัวไม่ได้อ่ะ หาผัวคนไหนก็เลิกกับเขาหมดอ่ะเขาก็เลิกกับมันหมดอ่ะดาราสวยๆที่หาผัวไม่ได้อ่ะสวยแต่หาผัวไม่ได้อ่ะใส่รองเท้าแตะสีส้มไปลงคะแนน มึงนึกดูแปลว่าอะไรแปลว่ามันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันน่ะทำผิดกฎหมายเลือกตั้งถ้ากกต.มีคนร้องกกต.ว่ามันเนี่ย จูงใจให้คนเนี่ยไปกาสีส้มโดยการใส่รองเท้าสีส้มและเสื้อสีส้มเข้าคูหาเลือกตั้งอีพวกนั้นติดคุกไปแล้วอีดาราพวกนั้นน่ะ ติดคุกทั้งๆที่หาผัวไม่ได้นั่นแหละ แม่งมันแห่สีส้มหมดเลยตอนนั้นอยากได้อีพิธาเป็นผัวแม่งแห่ใส่สีส้มหมดเลยตอนนั้นน่ะ อีนางร้ายคนหนึ่งอุตส่าห์ไปทุบหน้า4 ล้าน8 ล้านที่เกาหลี กะว่าจะมีผัวสักเป็นตัวตนปรากฏกลับมาปุ๊บแห่พิธาเหมือนกันแห่ตั้งแต่ แม่สายยันปัตตานีออกยะลาโกลกสุไหงแม่ง เข้าแถวรอคิวให้อยากได้อีพิธาเป็นผัว นึกว่าอีพิธาจะได้เป็นนายกไงอยากได้นายกเป็นผัวมั้ง ปรากฏว่าอีพิธาติดหนี้ทั้งหมด400 ล้าน อีพิทวยอ่ะติดหนี้400 ล้าน จากบริษัท น้ำมันอะไรไม่รู้กิจการของที่บ้านเท่านั้นแหละอีพวกดาราพวกนั้นแม่งเตลิดเปิดเปิงหนีไปหมดเลย เลิกใส่เสื้อส้มตั้งแต่บัดนั้นเลย เล่าให้ฟังเฉยๆโอเคนะไม่ต้องเขียนชื่อใครขึ้นมาเล่าให้ฟัง แหมอยากได้มันเป็นผัว มันจะคุ้มกะลาหัวอะไรพวกมึงได้ล่ะ ทำไมล่ะดร.มัลลิกาก็ขนาดมันจะไปรบมันยังใช้เรือประมงไปรบเลย เพราะฉะนั้นขนาดมันจะเกณฑ์ทหารมันยังบอกว่าไม่ต้องไปเกณฑ์เลยเพราะฉะนั้นขนาดสสในพรรคมันเนี่ยยังหนีทหารเลยขนาดการไปเกณฑ์ทหารคนอื่นเขาเกณฑ์ไปกันเยอะแยะมากมายอีพวกนี้ใจฝ่อ เกลียดทหารเพราะตัวเองไม่อยากเป็นทหารเพราะว่ากลัวไปขาขาดใจไม่กล้าไงใจไม่กล้าพอใจไม่กล้าพอ มันจะไปดูแลพวกมึงเป็นเมียพวกมึงได้ยังไงเป็นผัวพวกมึงได้ยังไงจะดูแลลูกดูแลหลานพวกมึงได้ยังไง จะหาข้าวหาน้ำมาให้ป้อนข้าวป้อนน้ำจะหาข้าวหาน้ำมาให้พวกมึงกินได้ยังไงขนาดจะไปรบมันยังไม่กล้าไปรบเลย ขนาดจะไปเป็นทหารยังไม่กล้าขนาดจะไปจับใบแดงมันยังไม่กล้าไปจับเลยหนีทหารด้วยอ่ะ ทำมาหาแดกอะไรอ่ะ มีเงินเดือนสสในสภาเป็นสสเงินเดือนแสนกว่า เบี้ยประชุมอีกอะไรต่างๆคิดไปคิดมาได้120,000 130,000ไปงานศพเสือกลักแกงกลับบ้านอีกเอาไปให้เมียแดก ไปงานศพตักแกงกลับบ้านนะ ขนาดพวงหลีดแม่งเอาไปเวียนเทียนอีก ไม่ได้ให้เกียรติศพเขาเลย ศพแล้วศพเล่าเอาหลีดพวงเดียว เอาพวงหลีดไปวางเสร็จหยิบพวงหลีดกลับบ้านค่ะ ศพยังไม่ทันเผาเลย เขายังไม่ทันยกขึ้นเมรุเลยนะโมตัสสะสามจบอีนี่ยกพวงหลีดใส่รถเรียบร้อยอีเสื้อส้ม ตักแกงกลับบ้านไปให้หมาที่บ้านแดก แล้วหมาก็แบ่งให้แม่กิน แล้วหมาก็แบ่งให้เมียกินด้วยเพราะเอาไป3 แก3ถุงไงแม่งตักเข้าไปครึ่งหม้อ ซองก็ไม่ใส่100 200ก็ไม่ใส่500ก็ไม่ใส่ไม่ใส่ซอง จังสั้นล่ะ กูไม่ได้บูลลี่ใครนะกูไม่ได้หมายถึงใครกูไม่ได้พูดชื่อใครนะมึงไม่ต้องดราม่ากับกูนะมึงดราม่ากูจะด่าถึงโคตรพ่อเลย ไม่ต้องสะดุ้งสะเทือน เพราะมันมีแบบนั้นหลายคนเป็นหลายคนไม่ใช่เป็นคนเดียวหลายคนไม่ได้ฉันจะไม่พูดชื่อใครเพราะมันเป็นหลายคน ไม่ได้เป็นคนเดียวด้วยเป็นหลายคน ไอ้ที่ด่าทหารด่าทหารเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกอิจฉาความกล้าของเขา ตัวเองไม่กล้าไงขี้ขลาด โอเคนะทุกคนไว้ 1:39แล้วพวกเธอ ไหนดูซิของยังขายได้อยู่หรือเปล่า เธอฉันจะบอกพวกเธอเลยนะ ฉันจะบอกพวกเธอเลยนะ สิ่งที่ต้องมีบ้านใครมีหมามีแมวมั่งน้ำหอมสุนัข น้ำหอมสุนัขน้ำหอมแมวน้ำหอมสุนัขและสัตว์เลี้ยงต้องมีนะอยู่เบอร์2ตะกร้าเบอร์2น้ำหอมสุนัขและสัตว์เลี้ยงเลิศสเปรย์น้ำหอมขวดเก่งสเปรย์น้ำหอมดร.มัลลิกานี่ ขวดกุชชี่กุชใจมาก เลิศสแมนแตน ขวดกุชชี่กุชใจเลยล่ะ เดี๋ยวจะไปฉีดให้ดู เธอเลี้ยงหมาเธอไม่ดูแลหมาไม่ได้นะ ตัวนี้ช่วยให้ขนหมาดีด้วย พอดีว่าผลิตมาให้ก๊อฟแก๊ปใช้ ผลิตมาประมาณเยอะก็เลยเอามาขายด้วยนี่